ต่อไปนี้เป็นนาทีชีวิตคุณผู้ชมอาจจะเกิดกับใครก็ได้นะคะ
ครับ อืม
เดี๋ยวให้ดูคลิปนาทีชีวิตที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งหนึ่งค่ะที่อุดรธานี เป็นเหตุการณ์ที่ลูกค้ามานั่งทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเป็นชาวต่างชาติ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ อ่า
แล้วอยู่ๆแกก็เกิด
อุดรน่ะ
อาหารติดคอค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะเป็นผู้ชายแล้ว
โอ้นั่นนั่นน่ะ
แฟนแกก็พยายามมาช่วยนะคะ พยายามมาตบหน้าอก
ทำไม่ได้
ทำยังไงก็ไม่ได้ค่ะ
ไม่เขย่าตัว
แล้วดูเจ้าของร้านวิ่งมาแล้วค่ะเจ้าของร้านวิ่งไปแล้ว ทำยังไงคะกอดเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังโอ้ลูกค้าตัวใหญ่มาก
เสื้อดำใช่ไหม เข้าข้างหลังเลย เฮ้ยแกเป็นผู้หญิงอะน่ะ
ใช่เป็นผู้หญิงแต่ลูกค้าตัวใหญ่เป็นผู้ชายฝรั่งด้วย
โอ้โห
หลุดแล้วค่ะ
โอ้โหนาทีชีวิตจริงๆท่านผู้ชม
สตินะคะสติ
ต้องเข้าข้างหลังแบบนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็มือสอดใต้รักแร้แล้วกดที่ลิ้นปี่เลยครับ
กระแทกเลยปึ๊กปึ๊กเลย
กระแทกเลย ปึ๊กปึ๊กดัง ด้วยความที่ตัวใหญ่แกก็ยกไม่ไหวเนาะ
ยกไม่ไหวค่ะก็
ถ้าเป็นคนตัวเล็กหน่อยนี่เขายกกันเลยนะ
ใช่แต่นี่คือโชคดีที่นั่งข้างหลังไม่มีอะไรบังเนาะสามารถเข้าข้างหลังแล้วก็กดได้
เออ ครับ
เนี่ยแฟนก็ยังทำอะไรไม่ถูกเลยนะ
โอ้ไม่ได้รู้มาว่าจะแก้ยังไงใช่ไหมถ้าคนเดี๋ยวนี้สำลักอาหารกันบ่อยกันเยอะนะ
สำลักอาหาร ตามข้อมูลที่ภรรยาเล่าให้ฟังก็คือสามีเนี่ยเป็นอย่างนี้บ่อยๆ
น่ะ
อุ้ย
คนเคยสำลักจะสำลักอยู่เรื่อยๆ
คนเคยสำลักอะเป็นบ่อยๆว่างั้นนะเพราะงั้นพี่ต้องเรียนรู้วิธีการดูแลด้วยนะ
มันเป็นเรื่องของระบบของการทานอาหาร
เปิดปิดของ
ใช่ครับหลอดลม
ตัวกระบังเนี่ยนะคะหลอดลมนะคะลิ้นระหว่างหลอดลมกับหลอดอาหารเนาะ
เออ ถ้าคนเคยเป็นมันก็จะเป็นอยู่เรื่อยๆสำลักนู่นสำลักนี่อยู่เรื่อย
ใช่ จังหวะการกลืนกับการหายใจไม่สัมพันธ์กันเนี่ยนะคะเอาอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะวันเดียวกันเลย
ๆครับ อืม ร้านนี้เหรอ
ร้านนี้แหละค่ะ
เฮ้ย
อะไรจะ โอ้ยลูกจ้างล้มชักลงไป
เอา เอา อุ้ย
เป็นลมชักค่ะเอาเจ้าของร้านมาเจ้าของร้านมาช่วย
เจ้าของร้านอีกแล้ว
ยังไงคะเอากันพื้นที่ออกไปกันพื้นที่ออกไปอย่าให้เขาไปกระแทกอะไรนะคะ
ไม่เมื่อกี้กระแทกแล้วสิ
หมายถึงว่าเผื่อเขาดิ้นเขาชักไงคะ
เผื่อเขาดิ้นชักใช่ไหม
อย่าให้เขาไปชนหัวไปชนกับอะไรนะ
กันเอาไว้แล้วปล่อยให้เขาชักไป
ใช่ ค่ะ
ความจริงต้องยกขาขึ้นสูงหน่อย ให้เลือดลมไหลเวียน
ไหลไปที่
ใช่ครับต้องยกขาขึ้นสูง
สมองใช่ไหมคะ โอ้โห แล้ว เหตุการณ์ก็คลี่คลาย
เออ คือถ้าเขาได้นอนราบอะครับ
ใช่ค่ะให้เขานอนราบ
เลือดลมไปเขาก็จะค่อยๆ
อืม
ค่อยๆฟื้นตัว
อืม
ถ้าเป็นกรณีลมชักแบบนี้หรือว่าเกิดวูบไปอย่างเงี้ยนะครับ โอ้แต่เมื่อกี้นี่กระแทกแรงเหมือนกันนะเนี่ยแกอยู่อย่างเงี้ยคุณรัชนีดูสิ แกเก่ง โอ้คนเรานี่พอเวลาจะเป็นอะไรนี่นะแต่ว่าแกมีโรคประจำตัวครับ
ไม่รู้จะเป็นเหตุการณ์ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้ทราบเลยนะคะว่าการช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ย
ตอนนี้
ต้องมีความรู้แล้วก็มีสติมี
เออเออ
เขาเรียกว่าไม่อยากให้ตกอกตกใจจนเกินไปแต่พยายามตั้งสติและช่วยเขาให้ได้นะคะ
ครับ อืม
ซึ่งเจ้าของร้านที่ว่าเนี่ยก็คือคุณพลอย
อืม
นะคะคุณพลอย ผู้สื่อข่าวของเราไปเนี่ยก็เจอพนักงานของร้านซึ่งก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังดูนะคะ
อื ม
เขาก็
เขาขอบคุณพี่พลอยแล้วเขาก็ทำตัวปกติเขาก็เดินกลับไป
เดินกลับไปเลย
ค่ะ
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมที่ร้าน
ไม่
หนูไม่เคยค่ะ
แต่ว่าวันนั้นเป็นสองครั้งเลยนะ
เหรอ เคสนั้นเคสฝรั่งนี่เป็นเคสแรกหรือว่าเคสที่สอง
เคสแรก
เคสแรก
แล้วก็ตกเย็นมาอีกคนหนึ่ง
แล้วต่อมา อีกคนหนึ่ง
ไอ้บีมบอก
เออ
แกเป็นลมชัก
เหรออ๋อลมชัก
อยู่ดีๆแกก็ล้มชักเลย
ลมชักอ๋ออันนี้ไม่ได้มีอะไรติดคอ
ไม่
ไม่ค่ะ
แกก็บอกว่าให้จับพี่เขานอนตะแคง
อย่างเงี้ย อ่า
แล้วก็โทรเรียก รถกู้ภัยมา
ครับ
ไม่ได้มาทำงานอีกแล้วแต่หายแล้วนะคะเป็นปกติแล้วพนักงานสาวคนนี้นะคะซึ่งวิธีการเนี่ย
โอ้ ครับ
ทางทีมงานของเราก็ไปค้นข้อมูลทางการแพทย์นะคะ สำหรับคนที่ป่วยลมชักแล้วเราอยู่ในเหตุการณ์เราเห็นเนี่ยมีวิธีการดูแลเขาอย่างไร
อืม
ถ้าเขาลงไปกองกับพื้นเนี่ยนะคะให้พยายามมาในที่โล่งๆให้มีความปลอดภัยไม่มีสิ่งใดที่เขาจะดิ้นไปกระแทก
อืม อ่ะตรงนี้ถือว่าโล่งละ
ถือว่าใช้ได้เพราะว่าเก้าอี้ก็ไม่ได้หนักนะคะ
โล่งละ อ่า
แล้วก็คลายกระดุมคลายเนคไทคลายเสื้อให้เขาหลวมๆ
เสื้อผ้าให้หลวม
ให้โปร่งถอดแว่นตาออกนะคะ
อืม
แล้วก็ ให้จับผู้ป่วยนอนตะแคงก็ได้
อ่า
ไม่ง้างปากนะคะไม่งัดปากด้วยช้อน
ไม่ต้องไปงัดหรือไปง้างนะฮะ
ไอ้ที่เราเคยเรียนมาให้เอาอะไรไปงัดอันนี้ไม่ต้องเลย
อ่า ไม่ต้องนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่กัดลิ้นตัวเองหรอก
เขาไม่กัดลิ้นตัวเองหรอกนะคะไม่ใช่เพราะ
โดยธรรมชาติของร่างกายมันจะ
ลิ้นหดไปหมดละ
ไม่กัด นะครับ
เพราะลิ้นเนี่ยยึดหดไปหมดแล้วนะคะแล้วก็ไม่กดท้องไม่ไปถ่างขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะคะให้จับเวลาดูค่ะตามปกติผู้ป่วยลมชักจะมีอาการสงบเองภายใน
อืม อืม
2-3 นาที
โอ
แต่ถ้าเกิน
้
5 นาทีต้องรีบส่งโรงพยาบาลหรือระหว่างนั้นต้องโทร 1669 คือระหว่างช่วยเหลือคนหนึ่งหนึ่งในนั้นต้องโทร
เออ ต้องโทรแล้ว
1669 เพราะเขาจะมีคำแนะนำ
อ่า ครับ
มาด้วยนะคะแล้วก็เขาจะส่งหน่วยแพทย์มาด้วยอย่าลืมอธิบายด้วยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า อืม
นะคะแล้วก็ขอความช่วยเหลือเท่าที่จำเป็นอย่ามุงผู้ป่วยใกล้ๆ
ครับ
แล้วก็ให้ช่วยรีบเรียกรถพยาบาลนะคะถ้าเกิน 5 นาทีนะอันนี้กรณีที่เจอผู้ป่วยลมชัก
อืม ก็ เขาเรียกว่าคนปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็ทำไปแต่ว่าคนที่โทรก็โทรแจ้งไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต่างร่วมกันทำงานนะครับแล้วก็คุณพี่พลอยนี่แกก็เก่งนะ
ใช่ค่ะ อืม
แกเข้าใจวิธีหมดเลยนะ
อืม
สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านแก
รอดทั้งคู่เลย
แกเข้าใจที่ทั้งสองวิธีเลย
อืม
ถือว่าก็สุดยอดมากเลย
ค่ะ
โอ้โหแม่นะครับ